เข้าไปใกล้ๆเขาหน่อยค่ะ เข้าไปใกล้ๆเขาหน่อยอยากเห็นชัดๆอยากเห็นชัดๆเด็กๆนู่นดูกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นเห็นไหมคะ ไกลออกไปเลยนู่น กำลังมองมาที่แม่ กำลังกำลังมองมาที่แม่ ใช่ไหมคิมหันน้อย โค้ชให้เล่นอะไรลูก โอ้สิบสามกับสิบสี่เหรอ โอ้แล้วคิมหันน้อยเป็นประตูเหรอลูก อันนี้เหรอที่ที่ได้ได้ถุงมือบริจาคเนี่ยเหรอ โค้ชให้ใช้หรือยังถุงมือบริจาคโอ้ เนี่ยต้องขอบคุณเขานะลูก มีคนบริจาคให้เราเยอะแยะเลย ถึงเราจะขาดแคลนนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ขาดแคลนกำลังใจเข้าใจไหมลูก เออขณะที่รอนะคะ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็มาต้องกำลังจ้องมองแม่อยู่เห็นไหมกำลังจ้องมองแม่อยู่ กำลังจะมา มาแอบดูเนี่ยค่ะ มาแอบดูทุกวันอาทิตย์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ว่างๆก็จะมาดู ว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาดูเขาขาดแคลนบ้าง สนามก็เป็นเลนเป็นโคลนเป็นดินเป็น ตามสภาพไปก่อน ดีกว่าเขาไปติดยาค่ะ นะคะดีกว่าเขาไปติดยา นี่ค่ะเราจะเห็นกลุ่มนั้นเต็มไปหมดเลยวันนี้นับได้ที่ไม่ลาไปนู่นไปนี่ก็ ก็ ห้าสิบ เท่าไหร่อะเอาไปรอดอไปรอดอสี่ห้าคนก็เลยเหลือห้าสิบสองคนค่ะ นะคะไปรอดอสี่ห้าคนห้าสิบเจ็ดคนแล้วก็กลับบ้านบ้าง นะคะกลับบ้านบ้าง นี่ก็คือเนี่ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะกำลังมา ตะวันละใกล้จะลับขอบฟ้าทีไรก็มาแอบดูก่อนจะกลับบ้าน มาแอบดูก่อนจะกลับบ้านนะคะ ดู อย่างนี้ ดูดูลูกๆ มี นั่งดูอยู่ข้างสนามด้วยเหรอ มีนั่งดูอยู่ข้างสนามด้วยนะคะ แอบดู ลูกๆว่าเป็นอย่างไรตอนนี้กำลังคัด คัดออกนะคะเนี่ย กำลังคัดออก คัดออก ว่าเป็นอย่างไร อ่าอ๋อมีใส่เสื้อกั๊กมาด้วยค่ะ มีใส่เสื้อกั๊กมาด้วยกับไม่ใส่เสื้อกั๊กนะคะ สิบสามกับสิบสี่ปีนี้เขาก็ ยูสิบสามกับ ยูสิบสี่ ยูสิบสาม สิบสาม สิบสามปีกับสิบสี่ปีจะลงแข่งกันนะคะในวันนี้ เนี่ยค่ะ แอบดูเขาหน่อยแอบดูเขาหน่อย รู้ว่าแม่มากระตือรือร้นขึ้นนะคะ ส่งสายตามามองเลยค่ะ